สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เวลาบ่าย 2 กว่า มาสำรวจป่าอีกแล้วครับ วันนี้วันที่ 3 มกราคม 2569 ที่สวนเกษตรป่าเต็งรังสิรภพฟาร์มครับ สำรวจป่าครับ สำรวจป่า ปักกั้นจอง ตรงนี้สำรวจไปแล้วว่านี่นะครับ โอ้ ไอ้ทางใส่เครื่องตัดหญ้าทางเบิดแถวนี้ มีหมากเล็บแมวอยู่แถวนี้ล่ะ นี่ไงหมากเล็บแมวเนี่ย หมากเล็บแมวนะ ต้นเสือก นี่คลอง มีปลาขอด้วยครับเนี่ย ปลาช่อนด้วยนะครับ อันนี้มองลามงัวสิ เถาวัลย์ เจอแล้วต้นหวานป่าตรงนั้น ต้นเจอแล้ว มันมีมันหัวไอ้สีแหล่ๆ อยู่แถวนี้แหละ ตะกี้มันตัดหญ้าเจออยู่ มันเป็นหนอนกินได้ครับวะ อยู่แถวนี้แหละ แต่มันหกอยู่หรอ เข้าไปบ่ได้ นั่นป่าอ้อยเพิ่น ป่าอ้อยคนข้างหน้า ไม้กันสั่นไม่ได้เอามาลืม คล้องฮอดนี่ตันไว้ เอาสันสีลงไปงานหน้าพุ่นนะ มันสิเกี่ยวเขาบ่ได้แล้ววะ เราเลยตันไว้ ตันฮอดนี่พุ่นนะ ปลา ลูกปลาแล่นมาหั่นนี่ บรรยากาศกับบรรยากาศ อันนี้ป่าเต็งรังครับ เข้าไปทางในก็มีคนย่างอยู่เลย มีฮอยคนย่างอยู่ เขาไปเก็บผักหวานน่ะ แต่บ่ฮู้ว่าต้นใดเป็นต้นใดเนี่ย เฮาจำบ่ได้ หลายอยู่นี่เนี่ย คนพื้นที่เก่าๆ เขาจำได้แล้ว อันนี้ก็เคยมาอยู่ แต่มันจำบ่ได้ อยู่หม่องใดเนี่ย อยู่ใกล้เคียงกัน มันนี่เป็นป่าเลย ป่าธรรมชาติ ข้างในมีปลาเล็บแมวอยู่ข้างในอะ นี่ใช่ไหม ไม่ใช่ ใกล้เคียงผักหวานเฉยๆ แต่ไม่ใช่ผักหวาน มันมีหญ้าหยังอีกนี่ เห็นไหม อันนี้งานนาครับ อันนี้ทุ่งนา นา 8 ไร่ มีทุ่งนาอยู่ประมาณ 2 ไร่กว่า 2 ไร่ครึ่งครับ เอ้ย อุ๊ย ทุ่งนา นา 8 ไร่ ที่เหลือเป็นป่า ปึ๊บ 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 ป่าเต็งรัง ป่าเต็งรัง นี่ทุ่งนา ป๊าด ปานใดยังมีน้ำอยู่ ขนาดอันนี้ยังมีน้ำอยู่นี่ อยู่นี่ น้ำซึมมา อยู่นี่มีป่า อยู่นี่มีต้นผักหวานอยู่นี่ อยู่แถวนี้แหละ จำได้อยู่แต่ก่อนนี่ มาเก็บอยู่ เฮ้ย คนตัดถิ่มหรือเปล่า เพิ่นยังมาตัดแถวนี้อยู่ เขามาตัดแม่งอยู่นี่ จำได้ว่ามีต้นหนึ่งอยู่นี่นะ เข้าไปในระบาด แต่ก่อนปลูกเปตรงนี้ ต้นผักหวานมันอยู่ตรงนี้แหละนี่ โอ้ย บ่เห็นดอก บ่ตัดถิ่มเบิดหรอก มันเผื่อเราเบิ่งบ่ออกหรือเปล่า เดี๋ยวก็เกิดใหม่ ถ้าตัดแต่ตอมันยังเกิดได้ ตัดแต่ตอก็เกิดได้ไม่เสีย เดี๋ยวต้นผักหวานบ่ตายเลย ถ้ามันฝังดินแล้ว ไม่ใช่ ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็น โอ้นั่นไงใช่ไหมน่ะ บ่ใส่บ่ใส่ มันอยู่นี่ปุ่น นี่เหลือปุ่นนะ บ่แม่นดอก ตัดไหนตัดถิ่มเลย บางทีเราบ่ฮู้เลย นี่พี่น้องเจอแล้ว นี่ อีกหนึ่งต้นผักหวานป่า นี่ หมาตั้งโดนหางเอ้ยคดีตัวนู้นคดีตัวเราบ่ตัดถิ่ม นี่ครับหนึ่งต้นเนี่ย ยอดมันก็มีนี่ มือกรอบๆเลยนี่ ไหนยังโอ้ยมันขวางทางมันเดี๋ยว ออกจากต้นผักหวานนู้ คือต้นผักหวานครับ นี่ครับผักหวานป่าครับบัวเยอะ หาไม่เจอ แต่ก่อน จำบ่ได้นึกว่ามันอยู่ปุ่นดิ ทีนี้มันอยู่พี่ นี่ โอเคหนึ่งต้นแล้วหวานป่า เจออีกหนึ่งต้น ไปต่อ เผื่อเจออีกมันมีอยู่จำบ่ได้จักอยู่ไส สำรวจป่าครับสำรวจป่า ปุ่นทุ่งนา ไปต่อครับไปต่อ ฮกแฮง เข้าป่าครับ เข้าป่า เข้าป่าเข้าดง โอ้ย หาเจ๊ยังวะ นี่ฮอยคนเข้ามา เขามาหายิงหนู หาไต่หนู หาจอนฟอน ตัดไม้เฮาพี่ นี่ ตัดไม้เฮา โอ้ ใครมาตัดไม้เนาะ บอกว่าอย่าตัด ห้ามตัดไม้ มันมีอีกอยู่ที่นี่ต้น อันนี้ก็เป็นป่า จะอยู่ได้หม่องนี้ ครึ้มตลอดได้หม่องนี้ บ่มีแดดเลย ป่าเล็บแมว พุ้นต้นเล็บแมวพุ้น พุ้น พุ้นเครือ มันมีผึ้งพร้อมเลยสิ แถวนี้ โอ้ย พุ้นน่ะ มันอยู่ไสจำบ่ได้ หลายอยู่ สามสี่ต้นพุ้นแหละ แถวนี้ก็ได้ เป็น 10 พุ้นแหละ ต้องให้คนเขาพื้นที่เขามาเก็บ คนเก่าๆ เขาเคยมาเก็บอะนะ ก็จำได้เลย โอ้ วันนี้ต้นมะกอกเนี่ย ต้นมะกอกอะ พุ้นน่ะ นั่นต้นมะกอก มีหน่วยพร้อมนี่ มีหน่วยพร้อม เออ นั่นหน่วยมันน่ะ นั่นต้นมะกอก แต่บ่มีใบแต่มีหน่วยอยู่ แซ่บเลยต้นนี้ จะได้จะเอาได้วะ อยู่ข้างบนพุ้นน่ะ อยู่ใกล้ต้นมะกอกแต่มันจะมีต้นผักหวานป่าอยู่ ต้นใหญ่เลยต้นมะกอกพุ้นน่ะ แถวนี้ละ ผักหวาน มันก็ตัดไปแล้วบ่ จำไม่ได้ จำไม่ได้ อยู่ไสวะ ตะกี้มาตัด ตะกี้ฮกอีหลีตะกี้ ยังมาตัดเอง เอาเลื่อยตัดหญ้ามาตัด ค่อยๆ ตัด ตัดแต่หญ้าแล้วว่าบ่ได้ตัดต้นไม้ ไผมาตัดต้นไม้ ต้นเล็กต้นน้อย โอ้ อยู่ไสวะ จำไม่ได้ ถ้าเห็นต้นหนึ่งจำได้อยู่ แต่ร่มเย็นดีมากครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณบ่าย 2 เย็นสบายเลย บ่แดดเลย อยู่ในป่าเนาะ ป่าที่อุดมสมบูรณ์ครับ ป่าธรรมชาติ โอ้ เหลือไว้ส่ำนี้โอเคแล้ว เดี๋ยวสิบอกพ่อตาว่าบ่ต้องให้ไผมาตัดไม้ ไม้น้อยไม้เล็กก็ตาม บ่ต้องตัด ปล่อยไว้เป็นป่า จักหน่อยนก สัตว์ก็สิเต็มนี่แหล้ว หม่องอื่นบ่มีป่าเด้ หม่องอื่นเป็นป่าอ้อยป่ามันเบิดแล้ว มีแต่อยู่นี่เป็นป่าตอนนี้ หม่องอื่นเขาไถปลูกปาล์มเบิดแล้ว มีที่นี่ที่เดียวแหละที่ยังเป็นป่าอยู่ตอนเนี้ย หม่องอื่นมีแต่ป่าอ้อย ป่ายางไปซั่น ไม่ใช่นี่บ่ ใช่ไหม ไม่ใช่หรอก ต้นนี้ขายซื่อ ต้นบักเล็บแมว เห็นประมาณห้าหกเจ็ดต้นอยู่ หวานป่า คือทำนั่นก็กินบ่เบิดแหละ ถ้ามันออกเป็นยอด ต้องลิใบมันออก ลิใบมันออกแล้วก็ปล่อยไว้จักอาทิตย์หนึ่งมันก็สิแตกยอดออกมา ปลาเพียกก็มีครับนี่ ว้าย ออกมาแล้ว จากป่า ธรรมชาติ มีต้นไผ่ครับ ต้นไผ่นั่นขึ้น เนี่ย ยูคาเนี่ยปลูกเอง 2 ปีแล้วมั้งนี่ 3 ปีแล้ว ต้นซ้ำนี่แหละ นี่ไงพริกเพียบเลย พริกสดด้วยนี่ เดี๋ยวจะให้นางเย็นมาเก็บเอา ป๊าด พุ้นนะ พริก เก็บไปกินกรุงเทพฯ พี่ หน่วยมัน พ่อตาปลูกไว้ พุ้นนะ โอ้ย ยังเยอะ พริกสด ฟองน้ำ โอเคครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่นะครับ โอเคครับ